ตารางโอนเงิน 10,000 บาทล่าสุด แจ้งเตือนทุกคนที่มีสิทธิ์สำหรับใครที่ทำพร้อมเพย์ไม่ทันยังมีโอกาสจะได้รับเงินหรือไม่และต้องทำอย่างไรดูในคลิปนี้ค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คาดว่าคืนนี้นะคะ ในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งเป็นต้นไปนะคะ ทุกคนหลายๆคนเนี่ยจะได้รับเงิน ซึ่งก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเราจะเข้าตีหนึ่งตีสองตีสามหรือจะเข้าบ่ายสองบ่ายสามนะคะ ใครที่มีสิทธิ์เนี่ยได้รับเงินแน่นอน บางคนนะคะอาจจะได้ไม่ตรงกับตารางที่ทางภาครัฐแจ้งไว้นะคะ ไปเช็คแล้ว เคยดูจากตารางที่คนอื่นเขาบอกมาเนี่ย จะได้รับเงินวันที่ 25 แต่ไปดูตารางแล้วขึ้นวันที่ 26 ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ถือว่ายังไงเราก็ได้เงินอยู่ดีนะคะ รอนิดนึง ซึ่งตอนนี้กระทรวงการคลังนะคะ กรมบัญชีกลางเนี่ยเตรียมความพร้อมที่จะจ่ายเงินแล้วนะคะ 25 กันยายนหรือว่าในดึกๆของคืนนี้นะคะ ช่วงตีหนึ่งตีสองเป็นต้นไปนะคะ ก็จะเป็นวันใหม่แล้วเนาะ ก็จะมีการโอนเงินให้